เปลือกแห่งพรหมจรรย์ 309 ภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสอุปายาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำ มีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไรการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้น ทำลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาจึงไม่ปลื้มใจ และมีความรู้สึกยังไม่สมหวังเพราะลาภสักการะ และสรรเสริญนั้น เขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีล ให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงปลื้มใจ แต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้น เขาจึงไม่ยกตน ไม่ข่มผู้อื่น เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้น เขาจึงไม่เมา ไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลสมาธินั้นเขาจึงปลื้มใจ และมีความรู้สึกสมหวัง เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้น เขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่า เรามีจิตตั้งมั่น มีจิตมีอารมณ์แน่วแน่ ส่วนภิกษุอื่นนอกนี้ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตแปรผันเพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้น เขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่ กลับมองข้ามแก่นไม้ และกระพี้ไป เข้าใจเปลือกไม้ว่าแก่นไม้ จึงถากนำไป บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้วจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านไม่รู้จักแก่นไม้ กระพี้เปลือกสะเก็ด กิ่งและใบ แท้จริงท่านผู้นี้ต้องการแก่นไม้ เที่ยวเสาะแสวงหาแก่นไม้อยู่ เมื่อมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งมีแก่นยืนต้นอยู่กลับมองข้าม แก่นไม้และกระพี้ไป เข้าใจเปลือกว่าแก่นไม้ จึงถากนำไปและกิจที่เขาต้องการใช้แก่นไม้จะทำให้สำเร็จประโยชน์แก่เขา แม้ฉันใด กุลบุตรบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้น เหมือนกัน มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยคิดว่า เราเป็นผู้ถูกชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปยาสครอบงำแล้ว ถูกความทุกข์ครอบงำ มีความทุกข์อยู่เฉพาะหน้าแล้ว ทำอย่างไร การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงมีได้ เขาบวชแล้วอย่างนั้น ทำลาภสักการะและสรรเสริญให้เกิดขึ้น เพราะลาภสักการะและสรรเสริญนั้น เขาจึงไม่ปลื้มใจ และมีความรู้สึกยังไม่สมหวัง เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น เพราะลาภสักการะและความสรรเสริญนั้น เขาจึงไม่มัวเมาไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งศีลให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้น เขาจึงปลื้มใจแต่มีความรู้สึกยังไม่สมหวังเพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้น เขาจึงไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเพราะความสมบูรณ์แห่งศีลนั้นเขาจึงไม่มัวเมา ไม่ลืมตัวและไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทย่อมทำความสมบูรณ์แห่งสมาธิให้สำเร็จ เพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้น เขาจึงปลื้มใจและมีความรู้สึกสมหวังเพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้น เขาจึงยกตนข่มผู้อื่นว่าเรามีจิตตั้งมั่น มีจิต มีอารมณ์แน่วแน่ส่วนภิกษุนอกนี้มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตแปรผันเพราะความสมบูรณ์แห่งสมาธินั้น เขาจึงมัวเมาลืมตัวและประมาท เมื่อประมาทย่อมอยู่เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ตถาคตเรียกว่าผู้ยึดเอาเปลือกแห่งพรหมจรรย์และถึงความพอใจด้วยเปลือกแห่งพรหมจรรย์นั้น